สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิ ของวันที่ 13 เดือน 10 นะครับ เดือนตุลาคม 2565 นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมวันละ 2 คลิปนะครับ 2 คลิป หุ้นนิเคอิเช้า 9:30 นนะครับ ออกไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ผลปรากฏว่าเข้านะครับ ผ่านนะ ออก25 กับ 58 นะครับ เข้า 58 นะ เข้า 58 นะครับ ได้ 890 8 กับ 9 สายรูดนะครับเฉพาะสายรูดนะ สายเจาะอดนะครับ บอกไว้ก่อนสายเจาะส่วนมากจะพลาดนะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปเลย รอบต่อไปก็จะเป็นหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับ รอบบ่ายนะ เราแบบด่วนๆเลย หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ 1 2 3 นะ เน้นที่ 2 กับ 3 นะครับ 3663 3773 3883 3993 นะครับ ส่วน 2 ก็ 2662 2772 2882 2992 นะครับ ส่วนรองคือ 1 นะ ใครชอบ 1 ก็จัดไปนะครับ รูด 2 กับ 3 เลยนะ2 กับ 3 นะครับ ส่วนตัวรองคือ 1 ใครชอบ 1 ก็จัดไปนะครับ ประมาณนี้นะขอขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮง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 นะ แนวทางก็ตามนี้นะครับ พบกันใหม่อีกทีก็นู่นนะครับ หุ้นไทยเช้าวันถัดไปนะสำหรับรอบนี้หุ้นไทยบ่ายหุ้นนิเคอิบ่ายก็ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ